สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบกำลังที่จะผสมพันธุ์นะคะ เป็นเวลาช่วงเช้านะคะพี่น้อง หลังจากที่เราทำการกระตุ้นมาแล้วนะคะได้มื้อหนึ่งนะคะ ลูกอ๊อดก็ ก็เลยได้เอากบนะคะ ลงผสมพันธุ์นะคะพี่น้อง ผลปรากฏว่านะคะกะไข่แหน่นะคะ ถ้าเป็นกบพ่อแม่พันธุ์ตัวใดที่มันพร้อมแล้วก็ กบแม่พันธุ์มีไข่แก่นะคะ เพิ่นก็สิไข่หลายแหน่เนาะนะคะ บ่อใดที่ เพิ่นบ่ทันพร้อมเพิ่นก็สิไข่น้อยน้อยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็พอดีว่ามันเป็นช่วง เอ่อ พายุฤดูร้อนเนาะนะคะ เข้ามาแล้วทีนี้ ก็เป็นมื้อที่ว่าฝนตกนะคะ ลูกอ๊อดก็เลยจับเอาเข้าไปเลยนะคะพี่น้อง โดยที่เราก็บ่ได้เปิดน้ำอิหยังนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วปึ๊บเราก็ ทำการจับตัวผู้นี่เข้าไปเลยนะคะพี่น้อง ตัวนี้จับเข้าไปเบิดนะคะ เพราะว่าบ่ได้นับคู่ ก็คือตัก กบตัวผู้นี่เข้าไปในบ่อกบตัวเมียเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ให้เพิ่น อ่า ทำการผสมพันธุ์กันเองนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะคะพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ลูกอ๊อดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนำนะคะพี่น้องเพื่อที่จะได้แจ้งเตือน เวลาที่มีคลิปใหม่ๆนะคะ แนะนำให้พี่น้องเราได้เบิ่งเพื่อเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ของแบบบ้านๆเรานี่ล่ะนะคะ แล้วก็พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถาม รวมไปถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะ หรือว่านำเสนอแนะข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ว่าลูกอ๊อดคิดว่าบ่มีผิดบ่มีถูกนะคะ เพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะ รวมถึงการทำบ่อ รวมถึงการขยายพันธุ์นะคะ ก็ บางคนมีความคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ ปกติแล้วก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะคะ ถ้าคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันนะคะ ก็สิได้เป็นประสบการณ์ ลูกอ๊อดก็สิได้เรียนรู้ไปพร้อมพร้อมกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบเนาะนะคะพี่น้อง หลังจากที่เรา ทำการเพาะนะคะ แบบแนวจั่งซี้นะคะ เวลาประมาณจักสี่โมงเช้านะคะ พี่น้องบ่เกินนี้หรือถ้ามีเวลาก็คือ อ่า สามโมงครึ่ง คือระยะเวลาประมาณนี้นะคะ ลูกอ๊อดสิทำการ อ่า ล้างไข่ ล้างไข่ออกจากบ่อนะคะ สิบ่ได้จับพ่อแม่พันธุ์ออกนะคะ ซึ่ง ซึ่งใช้เวลาโดนนะคะ แล้วก็เสียเวลาในตรงนั้นนะคะ สิทำเป็นการใช้แป๊บใช้สายยางเรานี่ล่ะนะคะ ฉีด ล้างไข่ออกไปนะคะ พี่น้อง แล้วก็สิใช้เป็น ผ้ามุ้งไนลอนนะคะ เย็บเป็นถุงนะคะ เย็บเป็นถุงสี่เหลี่ยมสิใหญ่เติบนะคะ แล้วก็ผูกกับท่อระบายน้ำ นะคะ แล้วก็ให้น้ำ พาไข่ตัวนั้นนะคะ ออกไปในใส่ในถุง อ่า ผ้ามุ้งไนลอนนั่นล่ะ แพรเขียวบ้านเรานะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิเอาตัวนั้นไปล้างเมือกออก สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จั่งเอาไปเอาไข่นี่ไป ไปหว่านไปโรยนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้มันเกาะติดกันมากจนเกินไปนะคะ พี่น้องใส่ในบ่อเพาะอนุบาลเนาะนะคะ ถ้าตัวใดที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเราก็สามารถที่จะใช้ไม้ยาวยาวนะเขี่ยออกนะคะ พี่น้องค่อยค่อยเขี่ยออก เพื่อที่จะให้การแตกตัวของไข่ นะคะ แตกตัวได้ดีแล้วก็ ออกงอก ออกจากไข่เปลือกไข่ดีๆนะคะ พี่น้อง คือบางทีถ้าเราบ่เฮ็ดแบบนี้นะคะ ไข่อาจจะ เน่าได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็สิจมลงไปในน้ำแล้วก็สิเน่า แล้วก็ไข่ลูกอ๊อดตัวนั้นก็สิบ่แตกออกมาเลยนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือเป็นแนวทางนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้มาแนะนำเรา แนะนำพี่น้องเรานะคะ ซุผู้ซุคนที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกร ท่านใดที่คิดอยากเลี้ยงกบนะคะก็ต้องลองเบิ่งนะคะ พี่น้อง ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อย่างน้อยเลี้ยงไว้ท่าบริโภคภายในครัวเรือนก็ ลูกอ๊อดคิดว่าถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสภาพ อากาศหรือว่าสภาพสิ่งแวดล้อมซุมื้อนี้นะคะ หากบที่อยู่ตามธรรมชาตินี่กินนี่ก็สิยากแล้วนะคะ รวมถึง อ่า ห้วยหนองคลองบึงปกติที่เราหากันเนี่ย ก็ มีสะสมเรื่องของสารเคมีหลาย เพราะว่าต้องยอมรับว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาเรามีการใช้สารเคมีเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะคะ พี่น้องเฮ็ดให้กบเราเริ่มที่จะ ลดน้อยถอยลงไปนะคะ เป็นกบที่อยู่ในธรรมชาติเนาะนะคะ ถ้าพี่น้องสนใจนะคะแล้วก็คิดว่านี่มันเป็นโอกาส ลูกอ๊อดก็แนะนำให้พี่น้องลองเลี้ยงเพื่อบริโภคไปก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีแนวคิดที่จะขยายนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ ค่อยๆขยับขยายไปในแต่ละปีนะคะพี่น้อง อันนี้ลูกอ๊อดกับพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะกบ เพาะขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็เป็นความรู้และก็ประสบการณ์นะคะที่ลูกอ๊อดได้มาแชร์ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้สิสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่กำลังสนใจในเรื่องของการเลี้ยงกบนี้อยู่นะคะ และก็เป็นประโยชน์รวมถึงความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านบ่มากกะน้อยนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับมื้อนี้ลูกอ๊อดขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ